คุณนุชวันนี้รีวิวรถอะไรครับ
วันนี้จะมารีวิวนะคะ Toyota Vigo คันนี้เป็นปี 2011 เครื่อง 2,500 ซีซี ตัว J กระจกไฟฟ้า เกียร์ MT ดีเซลค่ะ
คันนี้ขายราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้ขายเพียง 245,000 บาท คันนี้ผ่อนเพียง 4,500 บาท 84 เดือนตลอดสัญญายาวๆกันไปเลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota นะครับ Vigo นะครับ 2.5 J นะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้เครื่อง 2,500 ซีซีดีเซลนะครับเกียร์ธรรมดานะครับนี่นะครับคันนี้ทำสีมาใหม่ให้ทั้งคันนะครับสีสวยมากนะครับเป็นสีเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับ นี่นะครับคันนี้รถสวยมากๆนะครับพร้อมใช้พร้อมเดินทางไกล นะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ นี่ คันนี้เป็นสีเทานะครับ เหมาะกับลูกค้าใช้ ขนของก็ได้นะครับใช้ ข้างในก็ดีนะครับตัวรถตัวถังสวยนะครับ ผ่อนไม่แพงนะครับผ่อนแพงกว่ามอเตอร์ไซค์นิดเดียวเองนะครับนี่นะครับ นี่คันนี้ภายในนะครับนี่เป็นกระจกไฟฟ้านะครับสองบานนะครับ คันนี้ไมล์เพียงแค่ 200,000 โลเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ มี book service ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเบาะแข็งนะครับ ภายในสวยนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วซักเบาะฟอกผมเรียบร้อยแล้วนะครับ มีแม็กไลเนอร์นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับใจสบายนะครับ นี่เลย บานนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ภายในสวยมากนะครับพร้อมใช้พร้อมเดินทางไกลเบาะสวยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูเครื่องยนต์นะครับอันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,500 ซีซี ล้างห้องเครื่องทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับ ผมใช้พร้อมเดินทางไกลโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นะครับน้ำไม่ดันความร้อนไหลนะครับ โอเค นี่นะครับ คันนี้นะครับ สีสวยมากเลยนะครับเป็นสีเทานะครับทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นสีเทาลูไซส์นะครับ คุณนุชคันนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะครับซื้อผ่อนนี่เงื่อนไขเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ คันนี้นะคะจัดฟรีดาวน์ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะคะคันนี้ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ 999 อยู่บ้านเช่าก็ออกรถได้นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทไปเลยค่ะ
โอเคครับถ้างั้นลูกค้าสนใจถ้าเผื่อซื้อผ่อนอยู่ต่างจังหวัดช่วยยังไงได้บ้างครับ
สามารถจองออนไลน์เซ็นสัญญาทั่วไทยกันไปเลยค่ะ
ครับลูกค้าอาชีพอิสระออกได้ไหมครับ
อาชีพอิสระค้าขายค้าขายตลาดนัด อาชีพผู้รับเหมารายย่อยนะคะทำงานพนักงานไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ ไม่มี statement ก็ออกรถได้ค่ะ
แล้วถ้าเผื่อทางลูกค้า อาชีพอิสระนี่ก็ออกได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อยู่บ้านเช่าก็ออกรถได้นะคะ
ครับอยู่ต่างจังหวัดนี่ก็เซ็นสัญญา ที่บ้านได้นะครับ
ได้ค่ะ นั่งรออยู่ที่บ้านได้เลยค่ะเดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่ให้ค่ะ
โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเต็นท์ เคเอ็นซี รถบ้านสวยขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ